ก็สวัสดีเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งมาเพื่อนมาดูการส่งท่อนพันธุ์มันสำปะหลังของน้าโต้ง ท่อนพันธุ์ที่ส่งนี่คือท่อนพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ระยองสี่นะครับเพื่อนๆน้าโต้งทำคลิปนี้เพื่อขอบคุณพี่บุญส่งอยู่ที่บ้านซับน้อยตำบลซับน้อยอำเภอวิเชียรบุรีนะครับเพื่อนๆน้าโต้งส่ง พี่วิเชียรได้สั่งท่อนพันธุ์มันสำปะหลังของน้าโต้ง อันนี้เป็นพันธุ์ระยองสี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับก็ สูงสักประมาณสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเซนนะครับรอบนี้ระยองสี่จะไม่ค่อย ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับเริ่มเริ่มเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะเหลือที่แปลงที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับผม นี่นะครับก็รอบนี้พี่บุญส่งสั่งทั้งหมด เอ่อ เอ่อหนึ่งหมื่นสองพันต้นนะครับเพื่อนๆนี่คือก็กำลังบรรจุอยู่ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจท่อนพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ระยองสี่พันแขกดำ พันเกษตรศาสตร์เจ็ดสองพันสามสายพันธุ์ ชั่วโมงนี้ เดือนมกราเดือนกุมภาสองห้าหกห้าก็สามารถสั่งได้นะครับเพื่อนๆแต่สำหรับห้วยบงเก้าศูนย์นะโต้งไม่มีแล้วนะครับหมดนะครับผมหมดแล้วนะครับก็ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจท่อนพันธุ์อยากหาท่อนพันธุ์ก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับผม นี่นะครับก็คือก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้น้าโต้งก็ทำแบบยังไงก็คือทำเพื่อขอบคุณลูกค้านะครับ เอ่อทำคลิปขอบคุณลูกค้าที่ว่าสั่งท่อนพันธุ์มันสำปะหลังของน้าโต้ง อันนี้เป็นของพี่บุญส่งนะครับผมอยู่ที่บ้านซับน้อยตำบลซับน้อยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อนๆ ได้สั่งท่อนพันธุ์มันสำปะหลังของน้าโต้งคือก็คือหนึ่งพัน เอ่อหนึ่งหมื่นสองพันท่อนนะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็ขอบคุณพี่บุญส่งมากๆนะครับผมที่เชื่อใจวางใจในท่อนพันธุ์ของน้าโต้งนะครับผม แล้ววิ่งไปที่ไปวิ่งที่ไหนมา
จากสุรินทร์มา
อ๋อ นี่นะครับรถที่ว่าน้าโต้งใช้ประจำก็ของน้องเขาคันนี้นะครับเพื่อนๆ อืม ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับผมก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับผม ก็มีท่อนพันธุ์ขายก็แทบจะทั้งปีนะครับเพื่อนๆก็สนใจพันธุ์ไหนอะไรไหนก็ทักหาน้าโต้งได้ก่อนนะครับผมว่ามีพันธุ์หรือเปล่ามีเลยหรือเปล่านะครับผม ถ้ามีน้าโต้งก็จะจัดให้นะครับเพื่อนๆราคาก็ไม่แพงแล้วก็ส่งถึงที่นะครับผม นี่นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูการส่งท่อนพันธุ์มันสำปะหลังของน้าโต้ง ตอนนี้น้าโต้งจะส่งท่อนพันธุ์ไปที่ อ่าจังหวัดหนองคายเลยครับเพื่อนๆวันนี้น้องเขามารับเอง น้องชื่ออะไรครับ
วิไลครับ
ชื่อชื่ออะไรนะครับเพื่อนๆก็มารับพันธุ์จากน้าโต้งนะครับผมที่ บ้านสวนมะเดื่ออำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆมารับมันสำปะหลังพันธุ์ระยองสี่ไปปลูกนะครับ ถือว่าน้องเขาตั้งใจมากๆนะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็เลยแถมท่อนพันธุ์เป็น ห้วยบงเก้าสิบเป็นระยองเจ็ดแล้วก็เป็นเกษตรศาสตร์เจ็ดสองไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถือว่าเป็นยังไงท่อนพันธุ์สวยไหม ถือว่าใช้ได้นะ ก็โอเคอยู่เพราะว่าตอนนี้แบบท่อนพันธุ์ก็อย่างที่บอกเริ่มเริ่ม เริ่มแล้วล่ะ เออเริ่มเริ่มหายากแล้วครับ นี่นะครับ
โต้งขาย